เค้ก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 อาชีวะเชิญมาชิมสิคะอาชีวะทำเอง อร่อยหอมกลุ่นนุ่มละมุนละไมใครได้กินต้องติดใจเค้กอาชีวะเค้ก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 อาชีวะเชิญมาชิมสิคะอาชีวะทำเอง อร่อยหอมกลุ่นนุ่มละมุนละไมใครได้กินต้องติดใจเค้กอาชีวะ เค้ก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 อาชีวะ
เนี่ยใครได้กินแล้วติดใจเค้กอาชีวะ
อืม เออ เหมือนในเพลงเลยนะเพลงก็หวานขนาดนี้แล้วเค้กก็น่าจะหอมหวานเหมือนกันนะครับ
ใช่ ค่ะ มีหลายรูปแบบนะคะ อย่างที่เราเห็นอยู่ตรงด้านหน้าวันนี้เรามีผู้ร่วมรายการเยอะมากเต็มห้องส่งเลย
ครับ โอ้โหแต่หนึ่งท่านที่จะมาพูดคุยกับเราเป็นตัวแทนจากอาชีวศึกษาขอนแก่นด้วยนะครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นท่านผอ.นงเยาว์นะครับกัลยาลักษณ์ครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะมาดูเรื่องของขนมต่างๆ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ก็อยากจะให้ทางท่านผู้บริการได้เล่าถึงกิจกรรมในช่วงนี้นะคะ
อืม
ว่าเด็กๆนักศึกษาเองเนี่ยได้มีกิจกรรมอะไรบ้างเพื่อที่จะรองรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เรียนอาชีวะสนุกมากนะคะเนื่องจากว่า
อืม
เป็นยุคที่อาชีวะเนี่ยกำลังได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จริงๆได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมาตลอดนะคะ
ครับ
แล้วก็ ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเนี่ยนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดของวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นนะคะก็ได้มีนโยบายนะในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่พัฒนารูปแบบนะการเรียนเป็นระบบทวิภาคีนะคะเป็น
อืม
ด้วยเรียนด้วยระบบความร่วมมือนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ กระบวนการเรียนเนี่ย ก็เลยได้สอดรับนะคะในเรื่องของการประกอบอาชีพกับเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
อืม
ในยุคใหม่นี้นะคะอาชีวะจึงเป็นเรื่องที่น่าเรียนนะคะเป็นเรื่องที่ท้าทายนะคะเด็กๆเรียนแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้เลย
อืม ดูเหมือนได้ทำงานจริงๆกันตอนเรียนไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเรียนอาชีวะนี่ก็จะเรียนด้วยการฝึกทักษะนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เด็กๆก็จะต้องมีชั่วโมงนะคะในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะแล้วก็ได้ฝึกทำงานจริงนะจากสถานประกอบการโดยตรง
อืม ครับ อืม
เด็กที่อยู่ในอาชีวะเนี่ย ต้องสามารถทำขนมเค้กได้ทุกสาขาไหมคะหรือว่าเน้นสาขาไหนเป็นพิเศษที่ต้องมาทำขนมทำคุกกี้
คืออย่างนี้ค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นเนี่ยนะคะเราสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะเป็นหน่วยงานของรัฐบาลนะคะแล้วก็มีสาขาในการเรียนเนี่ยถึง 5 ประเภทวิชา
อืม
นะคะ
ครับ
มีค่ากรรมศาสตร์นะคะด้านนี้เนี่ยก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยอะไรเนี่ยนะคะก็มีงานศิลปะที่ละเมียดละไม
อืม ครับ อืม
อันนี้คหกรรม
นะคะ ค่ะค่ากรรม
อ่าครับ
มีศิลปกรรมนะคะ
อ๋อศิลปกรรม
ศิลปกรรมเนี่ยเราก็จะมีทั้งสาขาการออกแบบนะคะคอมกราฟิก
อืม คอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆอืม
นะคะ ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของวิจิตรศิลป์นะคะเพราะนั้นเนี่ยเด็กก็จะได้สืบสานมรดกไทย
อ๋อครับ อันนี้ทางศิลป์เลยนะครับอืม
ค่ะ แล้วก็มีคณะบริหารธุรกิจนะทั้งบัญชีเลขานุการนะคะการตลาด
อืม อ๋อ ครับ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ
อืม
มีประเภทวิชาสารสนเทศนะคะแล้วก็มีอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
อ๋อครับ อ๋อเน้นท่องเที่ยวก็จะมีต่างหากด้วย
ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเรามี 16 สาขาวิชานะคะเด็กๆก็จะเรียนใน
อืม
major ของตัวเองนะคะในสาขาของตัวเอง
อืม ครับ
ค่ะ
โครงการต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากการเราจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับเด็กนะคะ
อืม
เด็กของอาชีวะเนี่ยนะทั่วประเทศนะคะขณะนี้เนี่ยจะใช้ระบบการเรียนด้วย Project Based Learning นะคะก็คือการเรียนด้วยการทำโครงการนะคะแล้วก็เราใช้เรื่องของ
อืม อืม
Creative
ครับ
เข้ามาใช้กับเด็กด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กจะถูกผลิตออกไปเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะแล้วก็ได้ฝึกวิชาชีพของตัวเองอย่างเต็มที่นะกระบวนการทางวิจัยนะคะก็เข้ามามีส่วนในการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กๆเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
เราก็จะใช้ช่วงของการทำเค้กเนี่ยนะคะเป็นการบูรณาการ
ครับ โอ้รวมหลายศาสตร์เลยนะมาไว้ด้วยกัน
เอาทุกศาสตร์เพราะฉะนั้นเนี่ย
โอ้ ครับ
โครงการเค้กปีใหม่ซึ่งเราจัดกันมาโอ้โหเป็นมากกว่า10 ปีนะคะถ้า
อืม
จนเรามีแฟนคลับ
ตอนนี้มีเพลงแล้วด้วยนะ <laughs> มีเพลง
<laughs> เรา มีแฟนคลับที่ติด้ตามคอยจอง
โอ พอถึงปีใหม่ต้องคิดถึงเค้กอาชีวะ
ใช่ค่ะค่ะ
อืม
ก็คือโครงการนี้นะคะก็จะเป็นการบูรณาการการเรียนนะคะแล้วก็จะเป็น
อืม
เรื่องของ การนำเอาวิชาชีพของทุกศาสตร์เนี่ยนะคะเข้ามาใช้เพื่อที่จะทำโครงการให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสได้ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ
อืม ก็ไม่ใช่แค่คหกรรมอย่างเดียวที่มาช่วย
เขาจะได้ทำตามลักษณะวิชาชีพของเขาเลยค่ะ
อ๋อครับ
อืม
นะคะ
อืม
มันเป็นลักษณะการบูรณาการ
อ๋อครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในโครงการเนี้ยมันก็จะมีสาขา ฝ่ายผลิตนะคะ
อ่าครับ
แผนกอาหารนะคะที่เราเป็นสถานศึกษาผลิตเชฟอยู่แล้วนะคะ
อืม อ๋อ ยืนอยู่ข้างหลังนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะอันข้างนั้นนะคะเป็น
อ๋อโอ้โหทางนั้นเลย
เชฟนะคะ
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
แล้วก็มีมัสคอตมาขายเค้กด้วยไหมคะอาจารย์
ปีนี้เนี่ยเรากำหนดให้เป็น ธีม
อืม
ของไดโน่นะคะ
ไดโน
อ๋อ
เพื่อสนับสนุนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นเรานะคะก็เป็น
อืมครับ
KVC Dino Cake in Love
เป็น
นะคะ
อืม
Dino Cake in Love
ไดโนเค้กเพราะว่าไดโนเสาร์เนี่ยเป็น
เออ เออ
สัตว์คู่บ้านคู่เมืองเราใช่ไหมคะพอนึกถึงไดโนเสาร์ต้องนึกถึงขอนแก่นนะคะ
ครับ ครับ
เราก็จับตัวเนี้ยนะคะเป็นธีมในปีนี้นะ
อืม
จูงใจให้เด็กๆเนี่ยอยากจะขายด้วยแล้วก็อยากจะทานด้วย
อ๋อ ดู
อ่า
นะคะ
มีสีสันดูมีอะไรที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะสินค้าล่ะคะปีนี้มีอะไรให้ผู้บริโภคเลือกซื้อบ้าง
ครับผม โอ้โห
<laughs> เยอะมาก
วันนี้เอามาเยอะเลยท่านผู้อำนวยการแนะนำ
ค่ะ
ปิดร้านมาหรือเปล่าคะเนี่ย
หน่อยครับ
คืออยากเรียนอย่างนี้ค่ะว่า
เออ
ในตัวโครงการเนี่ยนะคะอย่างที่เรียนว่าเป็นการบูรณาการกันในทุกสาขานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ากรรมในสายค่ากรรมเนี่ยเป็นฝ่ายผลิตนะคะ
เป็นคนทำผลิตออกมา
แผนกอาหารเนี่ยทำตัวเค้กนะคะ
เออครับ
แล้วก็สาขาศิลปกรรมก็เข้ามาช่วยดีไซน์
อืม ดีไซน์
วาดหน้าไดโนเสาร์นะคะ
อ๋อที่เห็นสวยๆอยู่อย่างนี้เนี่ยนะครับอืม
ค่ะนะคะแล้วก็มันมีทั้งหน้าแยมหน้าครีมนะคะ
หน้าผลไม้ต่างๆด้วยนะอืม
แล้วก็ฝ่ายแพ็กเกจนะคะฝ่ายบรรจุภัณฑ์
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็มีข้อสำคัญคือทุกคนต้องฝึกเป็นนักขาย
เป็นนักขาย
เป็นนักขายตั้งเด็กทุกคนนะคะปีหนึ่งเนี่ยปกติเนี่ยเราจะเป็นผู้บริโภคใช่ไหมคะ
เออ
เราก็มาเปลี่ยนวิธีคิดให้เด็กฝึกเป็นผู้ผลิตและผู้จำหน่าย
อืม ครับ
จะได้สอดรับกับการเรียนวิชาชีพนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กทุกคนต้องฝึกเป็นนักขายหมดเลยอย่างน้อยต้องขายให้ได้หนึ่งก้อน
ครับ อืม ต้องขายได้นะ
แล้วก็ใช้กระบวนการในการนำเสนอด้วยนะคะนะไม่ใช่ไปบอกว่าช่วยซื้อให้หน่อยนะคะ
เออ อืม ต้องมีเทคนิควิธีการ
เราจะมีการอบรมนักขายนะคะ
โอ้ครับ
ทำแผนธุรกิจ
อืม
นะฝึกให้เด็กทำแผนธุรกิจแล้วก็อบรมนักขาย
อืม
เพราะฉะนั้นด้วยกระบวนการก็จะมีขั้นตอนนะคะเด็กก็จะมีสายของครูที่ปรึกษานะคะแล้วก็
อืม ครับ
train
อืม
นะคะเราก็ training เด็ก ฝึกตั้งแต่ฝึกอบรมการทำเค้กแต่งหน้าเค้ก
ครับ
นะคะแล้วก็ฝึกการขาย
อืม
พัฒนาบุคลิกภาพไปในตัวด้วย
อ๋ออย่างนี้สวยๆอย่างนี้ฝึกมาแล้ว
ฝึกค่ะ
ฝึกมาแล้วโอ้โหสวยงามมาก
<laughs> ค่ะ แล้วก็การออกไปจำหน่ายเนี่ยก็จะใช้รูปแบบของการทำ
อืม ครับ
marketing นะคะก็จะดูกลุ่มของผู้บริโภคนะคะ
อืม ครับ อืม
ก็เด็กก็จะออกไปขายตามสาย เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี การตอบแทนนะคะจะมีผล รางวัลนะให้กับผู้ที่สามารถที่จะเป็นนักขายดีเด่นนะทำ
อืม เป็น reward ของเขาด้วยใช่ไหมครับโอ้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ในกระบวนการผลิตเราทำเหมือน mass product เนี่ยนะคะมันก็จะมี
อืม
คนที่ผลิตเนี่ยก็จะมีค่าตอบแทน
ครับ อืม
ก้อนหนึ่งได้กี่บาทนะคะคนแต่งหน้าก้อนละได้ก้อนละเท่าไหร่
ได้คะแนนในวิชาด้วยได้รายได้ด้วยโอ้โหครับ
มีรายได้แล้วก็ได้ตามกำลังความสามารถของตัวเองด้วย
อืมครับ
นะคะ
ค่ะเห็นท่านผู้ในการบอกว่ามีแฟนคลับนะคะ
อืม
ใช่
เป็นยังไงบ้างเอ่ยอย่างช่วงอย่างเงี้ยมีเริ่มมาจองเข้ามาหรือว่าเรามี Delivery ไปส่งถึงที่ไหมแบบเนี้ยค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ การจำหน่ายเนี่ยนะคะเรามีหลายช่องทางนะคะช่องทางแรกเลยก็คือจากพวกเราโดยตรง
อืม ครับ
ตั้งแต่ผู้อำนวยการ
ติดต่อได้เลย
<laughs> ทุกคนเลยค่ะ
เออ
นักเรียนทุกคนเลยคุณครูทุกคนเลย
อืมครอบครัวอาชีวศึกษาขอนแก่นอืม
ใช่ค่ะเป็น KVC Family เนี่ยนะคะทุกคนต้องเป็นนักขาย
เออ เป็นนักขายครับ
ค่ะ อย่างน้อยต้องโฆษณาขายให้ได้หนึ่ง
อืม
กล่องเป็นอย่างน้อยนะคะแล้วก็ทางเว็บไซต์ของวิทยาลัยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็
ครับ
ไปถึงที่ขายตรงด้วยนะคะก็ไปขายตรงถึงที่เลยนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
ถ้าสั่ง จำนวน50กล่องขึ้นไป
อืม
เอาไปส่งถึงที่
ไปส่งให้ถึงที่เลย
ค่ะส่งให้เลย
อ๋อ
หน้าร้านเหรอครับปีนี้มีหน้าร้าน
ค่ะ หน้าร้านก็เช่นเดิมนะคะ
นะครับ
คือพอต้นเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะตอนนี้เราเริ่มปล่อยคุกกี้แล้วนะคะเพราะคุกกี้เนี่ยจะผลิตก่อนคุกกี้นี่ขายดีมากนะคะ
อ๋อครับ ผลิตไว้ได้แล้วทุกๆคนชอบอืม
ค่ะแล้วก็ต้องอันนี้สั่งจองข้ามปี
ข้ามปี
สูตรนี้ปีละครั้ง
ปีละครั้งและสูตรนี้ที่นี่ที่เดียว
มีสูตรอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะแล้ว
มีรสชาติอะไรบ้างครับท่านผู้อำนวย
มีอยู่สามรสนะคะ
อ่า
ก็จะมีเนยสดนะคะ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มีคอนเฟลกนะ
อืม
แล้วก็มี choc chip นะคะ
อ๋อนี่ช็อกชิ้นนี่อร่อยนะ
อืมอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ค่ะ แล้วก็
เออ
ทั้งสามรสเนี่ยก็จะเป็น คือเราจะเน้นในเรื่องของ วัตถุดิบนะคะที่มีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นราคาเนี่ยก็ต่ำกว่าท้องตลาดนะคะ
อืม อืม
เราขาย180นะคะแล้วก็
โอ้โห
คุณภาพเนี่ยนะคะใช้เนยสด
กล่องใหญ่ๆแบบนี้180เองนะครับ
พยายามจะเปลี่ยนวิธีคิดนะคะของผู้บริโภคนะคะให้หันมาบริโภค
โอ้ อืม
สินค้าที่ ไม่แต่งเติมอะไรมากนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็จะได้ปรับทัศนคติในเรื่องของการผลิต
ค่ะ
อืม
ด้วยนะคะ
อ๋อค่ะแล้วอย่างขนมเค้กล่ะคะเราจำหน่ายปอนด์ละเท่าไหร่ยังไงคะ
ปอนด์ละ180ค่ะราคายัง
อืม
โอ้
เท่าเดิมเหมือน10
อืม
ปีที่แล้วค่ะ <laughs> ยังไงก็
ขาย
แต่
ยังอยู่
ยังไงก็อย่างนั้น
วัสดุนี่คืออย่างดีเลย
ค่ะ ค่ะ
คุณภาพของวัตถุดิบอย่างดีเลย
ข้อแตกต่างของเราเนี่ยก็คือเราจะใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็
อืม
พยายามที่จะทำให้กระบวนการทำเนี่ยนะคะให
ครับ อืม
้ มีความสะอาดนะคะ
อืม ครับ
นะ
อืมเหมือนกันที่น้องๆมาโชว์ตอนนี้ตอนนี้แต่งหน้าอะไรอยู่ครับอ๋อมีหน้าอะไรครับน้องไปไดโนเสาร์โอ้โห
ไดโนเสาร์
นี่เป็นน้องๆที่ทำได้ทุกคนเลยใช่ไหมครับที่ต้องเรียนผ่านหลักสูตรนี้
อ่าค่ะ ค่ะ
โอ้โห
ต้องเป็นประมาณปีไหนถึงจะสามารถแต่งหน้าเค้กได้อะคะ
เออ ครับ
ก็คือนักเรียนในระดับปวช นะคะ
อืม
เราเอามาฝึกอบรมนะคะเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นไหนก็ได้
อืม ครับ
แม้แต่ประชาชนทั่วไปเนี่ยขอเข้ามาเรียนเนี่ยเราก็สอนนะคะ
อ๋อครับ
เพราะว่าสถานศึกษาเองเนี่ยก็พยายามที่จะให้สังคมเนี่ยน่าเห็นว่าการ ให้ไว้วางใจสถานศึกษานะคะในการที่จะช่วยเหลือให้ทุกคนมีอาชีพ
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นห้วงระยะเวลาเราทำเนี่ยเราไม่ได้ใช้เวลานานสัปดาห์เดียวสำหรับเค้ก
อืม อืม ครับ
นะคะช่วง 25 ถึง 30
อืม
ธันวาคมเนี่ยนะเป็นช่วงที่เราปล่อยเค้ก
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนก็เข้ามาเรียนได้นะคะแล้วเราก็อยากจะส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยมีอาชีพนะคะ
อืม ทำเป็นขายได้นะครับ
ใช่ค่ะ นะ
ค่ะค่ะ
อืมครับผมเค้กหนึ่งก้อนนี่ถ้าเราจะไปสั่งเป็นออเดอร์ต้องใช้เวลาจองหรือว่าเตรียมนานไหมครับ
ไม่ต้องเลยค่ะโทรศัพท์มาก็ได้เลย
เออโทรศัพท์ไปเลย
หรือจะไปซื้อที่
นะคะ
อ๋อ
วิทยาลัยได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
แต่สั่งจองไว้ก็จะดีตรงที่ว่าเราก็จะได้
อืม
เซต ไว้ให้เลยนะคะพอถึงเวลาก็สามารถที่จะรับได้
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อืมตอนนี้มีหน้าตาเค้กอยู่กี่แบบครับท่านผู้อำนวยการ
หลักๆปีนี้เนี่ยเราพยายามทำตามธีมนะคะปกติเค้กเนี่ยเราพูดถึงเค้กก็มักจะเป็นดอกไม้นะคะ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
หอมหวานแล้วก็สวยงามนะคะเพราะปีนี้เนี่ยเราพยายามเอาธีมไดโน่เพื่อให้เด็กเนี่ยคิด
อืม อืม
นะคะ เนื่องจากว่าเราเรียนด้วย โครงการนะคะแล้วเราก็ฝึกเด็กให้มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะคะทุกๆปีเนี่ยด้วยกระบวนการวิจัยของเด็กเนี่ยนะคะก็จะคิดผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ
อืม
แล้วก็พยายามจะทำรูปแบบใหม่ๆนะคะเพื่อให้เด็กเนี่ยได้มีดีไซน์นะได้ฝึกดีไซน์รูปแบบนะคะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ หลักๆก็จะเน้นปีนี้ก็จะเน้นไดโน่
อืม
นะคะแล้วก็ดอกไม้ก็ยังคงมีนะคะ
ดอกไม้แบบนี้ที่เราเคยเห็นกันก็ยังมีอยู่
เป็นพวงมาลัยนี่ก็เหมาะที่จะเอาไปให้ผู้ใหญ่
เออ ญาติผู้ใหญ่นะครับ
นะคะ หรือแม้แต่งานแต่งงานนะคะอย่างเค้กที่ด้านข้างเนี่ยนะคะ
อ๋อเห็นอย่างนี้นะครับ
มีชุดขนมชุดขันหมากด้วย
ค่ะก็เป็นเค้กแต่งงานที่เป็นเค้กชั้นอันนั้นก็เป็น
ขนมไทยต่าง
ค่ะ
ฝีมือนักเรียนนะคะเป็น
ๆอ๋อ
อืม
ฝีมือนักศึกษาค่ะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะค่ะ
นี่เราจัดทุกรูปแบบทุกไซส์เลย
ค่ะ
ยอดปีที่แล้วสถิติทำไว้กี่ก้อนครับกี่ปอนด์ครับผอ
ด้วยกำลังผลิตนะคะเนื่องจากว่าเรามีข้อจำกัดเรื่องห้องผลิตนะคะปีหนึ่งเนี่ยคุกกี้เนี่ยจะได้10,000
อืม
กล่อง
หมื่นกล่อง
ค่ะ
อันนี้กำลัง <laughs> จำกัดแล้วนะครับ
ค่ะ เค้กก็จะประมาณอยู่ที่ 5,000 6,000 กล่องประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห
ค่ะเด็กเองก็จะมีรายได้
ทุกปี
ครับ
ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะรายได้ที่เกิดจากโครงการนี้เนี่ยนะคะก็อยากจะเรียนว่า ถ้าใครสนับสนุนนี่จะได้บุญมากเลยนะคะ
อืม
ขั้นต้นเนี่ยนะคะเราจัดเป็นค่าตอบแทนให้เด็กที่เขาฝึกนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กแล้วก็ได้ดูสมรรถนะเด็กด้วยว่าคนหนึ่งเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะบางคนเนี่ยโอ้โห
อืม อืม
ใน5 นาทีเนี่ยบางคนสามารถแต่งได้ 2 ค่ะ
แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วอืมครับ
ค่ะ อันนี้เป็นสมรรถนะเด็กเขาจะได้เงินตามมีค่าตอบแทน
เป็น skill ของเขาอ๋อครับ
ตามที่เขาทำใช่ค่ะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นทุนการศึกษา ทุกปีเนี่ยโครงการของเราเนี่ยจะเป็นตอบแทนเด็กนะในเรื่องของทุนการศึกษาให้กับเด็กทุกปีนะคะเด็กยากจนของอาชีวะเนี่ยเยอะนะคะเราก็ช่วยกันนะคะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม
อืม
แล้วก็ที่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่สำคัญก็คือเราไปทำเป็นห้องเรียนเฉพาะทางให้กับผู้เรียน
อ๋อครับ
นะคะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำห้องเรียนเฉพาะทางให้ทุกสาขานะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็มี การประกวดของสำนักงานการศึกษาเนี่ยนะคะเขาจะมีการประกวดห้องเรียนเฉพาะทาง
อืม เป็นห้องที่เจาะลึกด้านต่างๆเลยใช่ไหมครับอืม
เพื่อเป็นการส่งเสริมค่ะ ให้เด็กเนี่ยมีห้องเรียนที่เหมาะสมแล้วก็
อืม
อำนวยความสะดวกกับเด็กกับประชาชนที่เข้าไปใช้นะคะ
อืม ครับ
ปีที่ผ่านมาเราได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติเนี่ยมา2 ห้องด้วยนะคะ
โอ้โห โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะกับโครงการนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า
อืม อืม
ทุกท่านได้มีส่วนสนับสนุนเด็กเนี่ยนอกจากสนับสนุนให้เด็กเนี่ยได้
อืม
ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ สร้างทัศนคติในการทำงานให้กับเด็กนะคะแล้วเนี่ยนะคะมันก็ยังได้ช่วยส่งเสริมสนับสนุนทางอ้อมให้สถานศึกษาเนี่ยสมบูรณ์แบบ
อืม ครับ
นะคะ
ค่ะ
มีห้องเรียนมีสื่ออุปกรณ์การเรียนการสอนที่เหมาะสม
อืม ครับ คือไม่ใช่แค่เค้กไป
ค่ะ
ค่ะ
ฉลองในช่วงปีใหม่ท่านได้อิ่มใจด้วยที่ได้ส่งต่อโอกาสทางการศึกษาให้น้องๆด้วย
ค่ะ ใช่ ค่ะ แค่ดูลูกหลานเราได้ฝึกวิชาชีพก็สุขใจแล้วนะ
โอ้ ครับ
นี่เป็นผู้อำนวยการเนี่ยยัง เห็นแล้วมีความสุขนะคะกับเด็กๆนะ
อืม ครับ พอน้องๆทำได้นะ
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
จากที่เขาไม่เป็นอะไรเลยนะคะเราก็มาปั้นมาปลุกนะคะเพื่อที่จะให้เขามีบุคลิกที่ดี
ครับ อืม อืม
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะมีทัศนคติที่ดีแล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้นะ
อืม อืม
เนี่ยทำเค้กเองได้เนี่ยน่าภาคภูมิใจ
อืม
แป๊บเดียวเนี่ยหน้าในระหว่างที่เราคุยกันไปเนี่ยน้องเขาจะแต่งหน้าเค้กเสร็จแล้วนะคะ
ครับ นี่ไปได้แล้ว โอ้ นะครับ
ช่วงท้ายนี้ท่านผู้บริการมีอะไรอยากจะฝากเชิญชวนเรียนเชิญเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมนะคะว่า
อืม
อาชีวะในยุคใหม่นี้นะคะเปลี่ยนรูปแบบการเรียนนะคะเราก็มีระบบทวิภาคีนะคะในเรียนด้วยความร่วมมือกับสถานประกอบการนะคะแล้วก็ ทั้ง ความร่วมมือเนี่ยนะคะมีทั้ง สถานประกอบการภายในนะคะแล้วก็จากต่างประเทศด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยนะคะยังอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กๆเนี่ยนะคะมีทัศนคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพนะคะเขาจะได้ภูมิใจในตัวเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะเป็นกำลังที่เข้มแข็งนะคะให้กับสังคมนะคะด้วยการช่วยเหลือตัวเองได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะชิ้นงานผลงานที่เกิดจากการจัดการศึกษาของอาชีวศึกษาเนี่ยนะคะมันหมายถึง ฝีมือกำลังแรงงานของคนในประเทศเรานะคะถ้าเราให้เขามีโอกาสได้ฝึกปรือฝีมือนะคะ ทำบ่อยๆนะคะจนเกิดทักษะมากๆเนี่ยนะคะเราจะมีแรงงานที่มีฝีมือระดับชาตินะคะซึ่งก็จะไปแข่งขันกับนานาชาติได้นะคะตรงนี้นะคะจะเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็ฝากว่าปีนี้นะคะถ้ายังคิดไม่ออกนะคะว่าจะหาของขวัญอะไรดีให้กับคนที่รักนะคะเรนขอให้ร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมนะเด็กๆนะให้เขามีกำลังใจในการเรียนนะคะผู้ใหญ่เห็นคุณค่าในฝีมือที่เขาผลิตขึ้นนะคะก็จะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะสำหรับสังคมเรานะคะก็ขอให้สนับสนุนนะคะแล้วก็ ยังไงก็ตามนะคะส่งลูกมาเรียนอาชีวศึกษากันเยอะๆนะคะเด็กๆก็จะได้พึ่งพาตัวเองได้เป็นที่พึ่งของครอบครัวแล้วก็สังคมต่อไปค่ะ
อืมค่ะ
ครับผมทราบข่าวว่ามีสเต็ปด้วยใช่ไหมครับท่านผู้อำนวยการ มีสเต็ปด้วยนะครับเดี๋ยวจะโชว์สักหน่อยปิดท้ายในช่วงนี้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
สเต็ปเป็นยังไงครับ อ่า พร้อมนะครับเชิญเลยครับ
เค KVC Dino Cake in Love.
โอเคครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่นท่านผู้อำนวยการนงเยาว์กัลยาลักษณ์ที่ให้เกียรติกับเราขอบคุณน้องๆทุกคนที่วันนี้มาเติมเต็มสีสันในรายการด้วยขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามสนทนาภาษาอาเซียนกันค่ะ